สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ พี่จะมาสอนทำโจทย์วิชา Fluid Mechanics นะคะ หรือว่าวิชากลศาสตร์ของไหลนะสำหรับโจทย์ในข้อนี้นะคะ เขาก็บอกว่า an oil flows in a 10 cm diameter pipe at 0.5 liter per sec. Is the flow laminar or turbulent? ก็คือโจทย์ก็บอกว่าน้ำมันเนาะมันก็มีค่า S เนาะหรือว่า SG นะคะ specific gravity เท่ากับ 0.85 มี kinematic viscosity เนาะเท่ากับ 1.8 คูณ 10กำลังลบ 5 แล้วก็มีอันนี้ S อันนี้ V แล้วก็มี diameter นะ 10 เซน แล้วก็มี flow หรือว่า Q นะคะ แล้วก็ถามว่าน้ำมันเนี้ยมันจะเป็นการไหลแบบ laminar ก็คือการไหลแบบราบเรียบเนาะ หรือว่า turbulent ก็คือการไหลแบบปั่นป่วน อันดับแรกนะคะ แล้วก็การที่เราจะรู้ว่ามันเป็นการไหลแบบ laminar หรือว่า turbulent เนี่ย เราจะพิจารณาจากเลข Reynolds number ซึ่งเลข Reynolds number เนี่ยมันก็จะหาได้จาก V คูณ D ส่วนด้วย V เล็ก V ใหญ่ก็คือvelocity ใช่ปะความเร็ว D ก็คือ diameter ส่วน V เล็กเนี่ยมันก็คือkinematic viscosity ที่โจทย์ให้มา เราจะเห็นว่าโจทย์เนี่ยจะให้ค่า kinematic viscosity แล้วก็ diameter ใช่ปะแต่ว่ายังไม่ให้ค่า velocity มา ดังนั้นเราก็จะมาหาค่า velocity จากค่า flow เราก็จะเขียนว่าจาก flow เท่ากับ a คูณ v ก็จะได้ว่า v เท่ากับ q คูณ a q ก็คือ 0.5 ใช่ลิตรก็คือลูกบาศก์เดซิเมตร ก็คูณ 10กำลังลบ 3 เปลี่ยนหน่วยให้เป็นลูกบาศก์เมตร a ก็พายคูณ d 10 คูณ 10กำลังลบ 2กำลัง 2 ส่วน 4 ก็จะได้ 0.0637 หน่วยก็จะเป็นเมตร per sec ต่อมาเราก็จะนำค่า velocity นี้เนี่ยไปแทนในสมการ Reynolds number ก็จะนำ velocity 0.0637 คูณ diameter คูณ kinematic viscosity ก็จะได้ 353.889 ละกัน จะไม่มีหน่วยเนาะ Reynolds number จากนั้นเรารู้ว่า Reynolds number เท่ากับ 390 กว่า เอ้ย 350 กว่า มันหมายความว่าอะไร หมายความว่า laminar Reynolds number ถ้าเราไปเปรียบเทียบ laminar เนี่ย Reynolds number จะอยู่ที่น้อยกว่า 2,000 ใช่ปะส่วน turbulent เนี่ยก็คือค่าที่มากกว่า 4,000 ดังนั้นเนี่ย ค่าที่เราได้เนี่ยได้ 300 กว่า แสดงว่า ดังนั้น Reynolds number 353.889 เนี่ย น้อยกว่า 2,000 ดังนั้นก็เป็นการไหลแบบ laminar นั่นเอง หรือว่าการไหลแบบราบเรียบเนาะ ข้อนี้เราก็จะตอบว่าเป็นการไหลแบบ laminar แค่นี้เลย